อ๋อไม่เอาก็ นี่ อ๋อเมื่อกี้นะเล็บดำดำเดี๋ยวนี้เล็บขาวแล้วทุกคน สบายดีสบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง Meeto AKHA Girl Channel อีกแล้วเนาะเมื่อนี้มาพบกับเมโตเนาะเมโตมาเปิดคลิปอยู่ป่าเนาะตอนนี้คือเฮาอยู่โอ้ย ตะเวนสองเขาน่ะ กำลังอยู่ระหว่างทางที่เฮาจะไปเนาะคือมื้อนี้เมโตพาทุกคนไปเก็บหอยเนาะแล้วก็บ่ได้มาคนเดียวจ้ามากับน้องๆเฮ้ยแล้ว สบายดีแล้ว
สบายดี
สบาย
ซื้อหยัง
ใช่ครับ
อันนี้ซื้อแสงคำอันนี้ซื้อหยัง มีซู ซื้อมีจูมีชู มีชูเนาะแล้วก็อันนี้แสงคำเนาะแล้วก็มีโดเนาะเดี๋ยวพาน้องๆไปเนาะแล้วก็ตากล้องก็เป็นตากล้องคนเก่าของเฮาเนาะมาเลยไปเลย อุปกรณ์มีแต่อันนี้ มาเลยมาเลย ทุกคนตอนนี้คือเฮามาฮอดน้องแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะลงมือเก็บเลยเนาะ ต้องหาโบ นี่ทุกคน แม่หมอบู ตื่นมั้ได้สี่ตัว อยู่ อยู่บัง ไม่อู้ถึงอ่ะบู <laughs> งอปะใช่ไหม พูนเป็ด อันนี้จะเป็นน้องของลุงเนาะ มันต้องเคยพามานี่สองเทือบ่ สามเทือเนาะ มากินมักซานเด้พูนต้นมักซานอยู่ทางเทิงพุ่นเนาะทุกคน เอื้อยจะลงมือเนาะเพราะว่าน้องๆบ่กล้าลงมือ อาย ลึกไหมเนี่ยลึกไหมเนี่ย โอ้ยอยู่หนาต้นโอ้ใช่ไหมอยู่ไหน
โอ้นานี่นานี่ ที่แบบดวงเลย
อายเปียกหมดเลยทุกคน
นักเรียน
โอ้อยู่กับกาชิกายะมื้อนี้หนาวเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวบุรีเดี๋ยว เออพังอูอู้พังอู
อยู่เลยอยู่เลย
ไอ้โซอยู่
แต่งั้นหนูก็
อาไป ฮัลโหล พังอูพังอู
No. โอ้
นั่งมา
อันนี้น่าจะเป็น
ใคร
ไข่ ตะกบตะเขียด
แล้ว
เงือบ่
แมงแล้ว
เงย
หรือว่าเอาลงจากกู
เอาละ น้องกูจะตัวเอาเลย
ฮะ
งัวเลย
ยี่ยี่ยี่
เอ๊
หนาว หนาวมาก
apa ya
เฮ้ยอันนั้นสุดย
Ayo.
จำเป็นละทุกคนเปียกหมดเลยตอนนี้นี่ เลิกแดเนาะ เพราะว่าย่ำหนาวนี่ ลุงบอกว่ามันจะโบกขึ้นมาเทิงเนาะแต่ว่าเทื่อแล้วมันต้องมาเก็บนะมันจะอยู่ตามนี่มันจะอยู่เกาะตามต้นไม้ตามไม้อะไรทำไมนะแต่ตอนนี้มันจะอยู่ไปใต้ดินหมดทุกคนเขาก็ได้กลมเอาแล้วนี่ ลุงก็หนาวเด้เนาะ เฮ้ยตื้อแล้วบ่นะทุกบ่
Boleh
เปียกหมดแล้วตอนนี้เฮ้ย ไอ้เนี่ยมันนอ มา แล้วก็การเนี่ยบุเรนมันอย่ารู้ที่ นี่ ใหญ่เลยเบิ่งไหม
那买个点呢嘛，不你吃了。
น่ารถน่ารถจัดเจ นี่ ไอ้บัว
哦，那个呢？
ก็เบอร์โลเบอร์นี่ล่ะ นี่
Halo. 点点点了。你怎么怎么你了？
นี่ไอ้บัว เอาลงอันนี้บัวก็อาจจะป่ะบัวอันนี้บัวก็บัวเท่านั้นพักอันนี้บัว
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาได้
อ่ะกะค่ะ
เออเออจะมา
อ่ะตัวนี้ได้น่ะถุงอยู่ว่าจังอะลู
เอ๊ะไงเธอ พี่ปูแล้วครับพี่ปูแล้ว
อะโล
เออ 我搞摆在你了，嘎。เออไงจะมา 你个就是
เงื้อเนาะ
你个呢？
อะไรบัว เออ ไอ้หนาวเลยตอนนี้หนาวแห้งๆเลย
我那这个我们就，哎就嘛搞你都不播了嘛。哎就嘛搞你别播那都讲不不讲搞这个。
อะไรวะเนาะฟาตุอีโซ
哎都不没。
อาจุบัว งามหมามั้งฮะวละวละนะ
这样我太太不。โอ้ยนะพอที่อาคุณที่สุดมั้ง
เฮ้ย
我俺那那学会了，那那是呢，我也不有学。啊，可能那那是，那个嘛，刚刚都啊，这就是。
อืม โอ้ยก็มีอันนี้ถุงอ่อนจ้ะ
不困了好了。
你坐这个多个都成了。
这我到那个边。
哎，嘎嘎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 嘎！
哎，这靠嘛，那来也，
还没我娘嘿，哎，
那是不那那是。
哦，啊啊哦，那边个，
哦，
นี่
八通。
หนาวมากเลยเนี่ยโอ้ยก็มีอะไรเนี่ย หยุดที่เนี่ยหยุด
嗯，阿鲁阿后面那我有个有个不不了有，
เออ
有个有个不去了，有干嘛？
ไอ้บัวชัว นี่ได้เยอะแล้วนะคะ หาไปเรื่อยๆเอา จับ เออเอาลูก เอาลูกเยอะมากเลย อาจจะอะไรเนี่ย ก็ขาย
จะรู้จัง
จะลงมา
อุ้ย อ๋อ อุ้ย เลยอ่ะ
ไอ้บัว
โอ้ยแต่ก็บอกจะมาหรอโอ้เขาบุกเขาบุก
หนาวมาก หนาวจริงๆ ไอ้บัว ทุกคนหนาวแห้งเนาะมื้อนี้แดดก็บ่แดดแดแล้วก็ ลมมื้อเช้าฝนตกเด้ นี่ ได้เครื่องขู่เนาะ ไปเลย กลับก่อนเนาะน้องๆก็จมว่าหนาวละ ไปมาเลย
Dua deh. Dua deh.
เละล่ะเดี๋ยวระบบชื่อเละน้องตัวเละน้อง น้องๆไปเปลี่ยนเครื่องเนาะ มาก็มาโยกาชิกะเนี่ย หนาวเดี๋ยวไม่ต้องก็จะพาน้องๆเนาะไปคั่วหอยกินกันเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันว่าไม่ต้องจะเฮ็ดแนวใดกินเนาะอยู่ไหนจ้ะหนู
รู้เนี่ย
รู้เนี่ยบ่จะเฮ็ดก้อยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะยังบ่ฮู้เทื่อคิดเมนูบ่ได้เทื่อเนาะถามน้องๆหลายคนก่อน ได้หลายเติบ หนาวหนาวกันหนาว เฮ้ย
ไปไปไป
มาเลยกลับบ้านกัน ทุกคนตอนนี้คือมันตัวใส่น้องๆเนาะ ไปเก็บผักหอมยาแม่บัวซื้อ โอเคไปล้าง นี่ ไปล้างดีๆไป ตอนนี้คือเฮาตั้งหม้อแล้วเนาะ เอาเอาหอยไปล้างเดี๋ยวบุ เอ๊ใช้งานน้องๆนะคะ น่ารักมากค่ะทุกคน นี่ยมพาละยมพาละสมัยดิ นี่ปุสุโปลาเจล หอยนี่มีขี้ตมหลายหลายเนาะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต้มให้ ฝามันออกก่อนเนาะแล้วก็เราก็จะเอาไม้จิ้มแจ่วจิ้มออก เราจะเฮ็ดก้อยหอยกินมื้อนี้ ถ้าแป๊บนึง
那别搞
จักสิบนาที
这那个
สิบห้านาทีเนาะเนาะ สิบห้านาที
特这个穷，那我咋？我搞，说到这里，这个有点大。
đó
肉。嗯，对了。
哎，就在这种呢。
我
ตอนนี้คือมันตัวกำลังซอยผักหอมเนาะ เราจะ ก้อยหอยกิน เนาะทุกคน นี่ทุกคนถ้าเอาออกแล้วเนาะเหลือแต่ซ้ำนี่เมื่อกี้หลายหลายแมันบ่ <laughs> แม่นแล้ว แล้วมันจะคั่นเกลือก่อนเด้อ เฮ้ยก็หูอยู่ในบัว
แถวเฮ้ยลี่
对啦，
เอา
เออเออมาละจ้ะ <laughs> เอาตรงใส่นะ มันเปื้อนเลยทุกคน เปื้อนแห้งๆเลยนี่นะเบิ่งแม่ เพราะว่าเราบ่ได้แช่มันไว้อันน้ำน้ำอันน้ำเนาะ ไปเอามาแล้วก็เฮ็ดสดๆเลยตอนนี้คือมันโตล้างหอยเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้สะอาดกริบแล้วนะ คือล้างน้ำเกลือประมาณสามเทื่อนี่แหละใส่น้ำเกลือคั่นน้ำเกลือเนาะ
น่ากินจังเลยอ่ะ
<laughs> ใช่เดี๋ยวไปปรุงกัน มา อุ้ยมีน้ำ
โอ้แซ่บ
<laughs> อุ้ย มีช่วยเฮือละสิจูเนาะ เพื่อจะหอเฮือละสิ นี่ส่วนผสมก็หลายๆอย่างเนาะนี่เลยมักปีแดเนาะไปนะ
อืมตก
นี่จะเป็นข้าวคั่ว กินแป้งนัวหลายผมโลนเด้อทุกคน <laughs> หมดนะ
โอ้แซ่บ
โอ้ยแสง จะเป็นมะนาว ไม่มีน้ำ มีหน่อยหนึ่ง มีชูเอาจานมาให้เอ่ยไหม นี่จะประมาณนี้ทุกคนตัวเอามือจกเลย <laughs> เอามือคนเลย โอ้ยน่าแซ่บจ้าน่าอร่อยจ้าทุกคน แล้วเราเลยสิพวง เอาให้น้องๆซิมมือ ซิม เดี๋ยว ขึ้นยัง ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง ข้าวอยู่ไรบุญ เสียงคำว่า สมบ่พอสม แสบสุดแหละขี้มือ งาเลยอาจจะเยอะๆอ่อนใช่ไหม
โอ้แซ่บ
อ๋อเมื่อกี้น่ะเล็บดำดำเดี๋ยวนี้เล็บขาวแล้วทุกคน
อุ้ย เป็นยังไง
น้องๆระวังเด้อเดี๋ยวจะเจ็บท้องเด้อ ไปไปเอาผักขาวมา บุ มาเอาผักขาวมาตามกินข้าว
แซ่บบ่
ใช่
เอาลูกเขาเขา
ข้าวอยู่แองห ให้ผู้สาว แซ่บบ่ มาเด้อทุกคนกินหอยเด้อกินข้าวเด้อกับน้องๆเนาะ โอ้ยมื้อนี้สมกับการหนาวสั่นทุกคนลงลงหนอง บ่ตายก็ยังหน่อยนึงเนาะหนาวแท้หนาวว่ะ มาเด้อกินหอยเด้อทุกคน
โอ้แซ่บ
ไอ้แม่เนาะมาเด้อกินหอยเด้อเนาะ
มาเด้อกินหอยเด้อ
อีเออบ่
มากินกิน มาเยอะกินหอย
เด้อกินหอยเด้อมาทุกคนเนาะ ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เด้อมันจะพาน้องๆกินข้าวก่อนเนาะเพราะว่าน้องๆออกจะเขินๆหน่อยนึงทุกคน โอเคทุกคนอยากให้ Meeto เฮ็ดคอนเทนต์มีหยังก็บอกเลยเด้ออยากให้พาไปใส่ก็บอกเนาะคันมีเวลาเดี๋ยวสิพาเฮ็ดเนาะ อย่าลืมติดตามพวกเราเด้อเป็นกำลังใจให้โดยการกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆสบายดีบ่
สบายดี
สบายดีบ๊ายบาย บาย